เป็นสมุทัย ควรรู้หรือควรละ ฉะนั้นต้องรู้ว่านี่คือความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกความฟุ้งซ่านปรุงแต่งให้รู้ความฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยไว้เสมอความฟุ้งซ่านเกิดจากสังขารขันธ์ นี่คือสังขารขันธ์สังขารขันธ์กำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีสังขารขันธ์สังขารขันธ์กำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกสังขารขันธ์ปรุงแต่ง การเข้าไปสู่การรู้อย่างเงี้ยคือการกำหนดรู้ในทุกขสัจจะ ความฟุ้งซ่านไม่ได้เป็นสมุทัยสมุทัยคือไม่อยากให้ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น การที่ไม่อยากให้ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นอยากดับความฟุ้งซ่านห้ามความคิดไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่อยากให้มันฟุ้งซ่านอีกการห้ามอย่างนั้นเป็นสมุทัยยิ่งห้ามยิ่งซ่านฉะนั้นแล้วความอยากนี้ต้องละ เมื่อเราแยกทุกข์กับสมุทัยได้แล้ว ก็กำหนดรู้ความฟุ้งซ่านละความอยากที่ปฏิเสธไม่อยากให้ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นนี้ต่างหากคือข้อปฏิบัติที่ถูกต้องจริงๆความฟุ้งซ่านมันมีประโยชน์นะความฟุ้งซ่านเป็นสอง ความฟุ้งซ่านแรกเป็นความฟุ้งซ่านแบบนิวรณ์ที่เรียกว่าอุทธจักกุกุจจะ เป็นอกุศล หล่อเลี้ยงหรือดึงไปในข้างของอกุศล ความฟุ้งซ่านแบบที่สองเรียกว่าวิจิตตะวิจิตตะอันเนี้ยไม่ใช่ฟุ้งซ่านแบบนิวรณ์แต่เป็นความฟุ้งซ่านที่คิดไปตามเนื้องานเรื่องราวที่เราทำอะไรต่างๆคิดแก้ปัญหาคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆให้มันดีอันเนี้ยเป็นวิจิตตะความฟุ้งซ่านแบบเนี้ยไม่ผิด ต้องกำหนดรู้ แต่ถ้าความฟุ้งซ่านแบบนิวรณ์อุทธัจจะ เนี่ยไปในข้างของอกุศล อันเนี้ยขอให้เข้าใจว่าต้องแก้ไขด้วยการระลึกถึงพระรัตนตรัยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถแก้ให้ถูกอัน นะแก้เมื่อแก้ให้ถูกอันแล้วก็ไม่มีปัญหาก็แก้ได้